นิทานเรื่องลิงกับแมวการละครั้งหนึ่งแมวกับลิงเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านหลังเดียวกันพวกมันเป็นเพื่อนที่ดีต่อก,กันและก่อเรื่องร้ายกาจทุประเภทร่วมกันเป็นนิสสิ่งที่พวกมันคิดถึงเหนือสิ่งอื่นใดดูจะเป็นเรื่องการหาของกินใส่ปากท้องจะได้มาอย่างไรนั้นไม่สลักสําคัญสําหรับพวกมันวันหนึ่งขณะที่พวกมันนั่งอยู่ข้างกองไฟเฝ้ามองเกาลัดเผาบนตะแกรงปิ้งก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า สิบกาลัตออกมาได้อย่างไรข้ายินดีที่จะเอามันออกมาเจ้าลิงขี้โกงกล่าวแต่เจ้ามีทักษะในเรื่องพอสวนี้มากกว่าข้าจงหยิบมันขึ้นมาสิแล้วข้าจะแบ่งให้เราทั้งคู่เองเจ้าเหมียว เหยียดอุ้งเท้าออกไปอย่างระมัดระวังเขีย่ยฐานบางก้อนออกแล้วกระตุกอุ้งเท้ากลับมาอย่างเร็วมันลองพยายามอีกครั้งคราวนี้เขีย่ยเกาลัดออกมาได้ครึ่งทางจนกระทั่งครั้งที่สามจึงคว้าเกาลัดออกมาได้ลูกหนึ่งทําเช่นนี้ยุ่หลายครั้งแต่ละครั้งอุ้งเท้าของมันเป็นต้องถูกไฟลวกอย่างสาหัสมันเขีย่ยเกาลัดพ้นกองไฟเร็วเท่าไหร่เจ้าลิงก็สว่าปามหมดอย่างรวดเร็วเท่านั้นและแล้ว เจ้านายของพวกมันก็เดินเข้ามาสัตว์ขี้โกงทั้งสองตัวรีบเผ่นนี้เจ้าเหมียวเหลือเพียงอุ้งเท้าที่ไม่เกรียมและไม่เหลือเกาลัดสักลูกว่ากันว่านับแต่น,นั้นเป็นต้นมาแมวก็พอใจกินแต่พวกหนูทั้งหลายและไม่ข้องแวะกับลิงอีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพวกขี้ประจบมักหาประโยชน์จากความเสียหายของผู้อื่นเสมอพุทธภาษิตบุคคลไม่พึงหาทรัพย์ด้วยการขดโกง